ครับอานิสงส์ในการฟังธรรมนะครับ มีสี่อย่างโดยสังเขปดังนี้นะครับ หนึ่ง ได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน สอง เคยฟังมาแล้วก็ทำให้ชัดเจน ให้กระจ่างชัดยิ่งขึ้น สาม บรรเทาความสงสัยหรือว่าคลี่คลายในสิ่งที่เรายังสงสัยเพื่อได้ฟังซ้ำอีกก็จะคลี่คลายเนาะ สี่ ผู้ฟังมีความเห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรม และห้าทำให้จิตใจผ่องใสครับเพิ่มมาอีกข้อหนึ่ง ครับ ฉะนั้นวันนี้ปราสาททองนิวก็นำเทปธรรมะ ซึ่งพระคุณท่านได้บรรยายไว้เนื่องในงานต่างๆซึ่งมีโอกาสได้บันทึกเสียงไว้ นำมาเผยแพร่ ให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันอย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ ผู้จัดทำนะครับจะได้มีกำลังใจในการจัดทำนำคลิป ธรรมะดีๆมาสู่ท่าน สวัสดีครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สารัง มัจจานัง ชีวิตัน เต ณ โอกาส และเวลา ช่วงต่อมาเวลาต่อแต่นี้ไป จะได้รับประทาน แสดงพระธรรมเทศนา ใน สาระชีวิตกถา เพื่อเป็นเครื่องเพิ่มพูน แห่งปัญญา ตลอดทั้ง เป็นเครื่อง เสริม ปัญญาเสริมศรัทธาให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้น้อมจิตตั้งใจมาบำเพ็ญ ทานเบื้องต้น ศีลธรรมกลางและภาวนา ในที่สุด ในเบื้องต้น เพื่อสนองนโยบายเบื้องบน ให้พระช่วยชาติ นั่นก็คือเหตุการณ์ ที่เราท่านทั้งหลายทราบโดยทั่วไป เป็นอย่างดี ก็คือโควิด สิบเก้า รอบสอง โดยมีวลีเด็ด ที่ คุ้น ง่ายๆนั่นก็คือ ไม่ประมาท กาดไม่ตก อย่าประมาทกาดอย่าตก เรากาดตก ก็เลยโดนศอกกาดตกก็เลยโดนเข่ารอบสอง โดนน็อก สาเหตุเท้าความให้ญาติโยมได้ฟังสักเล็กน้อย เพื่อ เราจะได้ร่วมด้วยช่วยกัน ทบทวนในเรื่องของโรคระบาด โรคนี้ มันเป็นเชื้อไวรัส ที่มีจุดเริ่มต้น มาจากประเทศจีน เมืองอู่ฮั่น ซึ่งเกิดก่อจาก กลุ่มหนึ่งที่นิยม รับประทานอาหารสัตว์ปีก นั่นก็คือค้างคาว ก็ระบาดเฉพาะในกลุ่มเล็กๆในเมืองอู่ฮั่นเท่านั้น ใน ปลาย ในปลายปี หกสอง หลังจากนั้น กลุ่มนั้นโดยเฉพาะตามประวัติก็คือสุภาพสตรีชาวอู่ฮั่นท่านหนึ่ง ได้เดินทางมาเที่ยวที่เมืองไทย แล้วก็มาลงเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ และก็ต่อด้วยแท็กซี่ ปรากฏว่าสุภาพสตรีท่านนั้นก็ได้แพร่เชื้อไปยังแท็กซี่ แท็กซี่เองก็ไม่ได้ นะ ระมัดระวังตัวเพราะเขาทำหน้าที่ตามปกติ ก็ติดเชื้อ จากนักท่องเที่ยวท่านนี้ แล้วก็ไปแพร่ต่อภรรยาบุตรธิดาตลอดถึงเพื่อนที่มาใกล้ชิด ทำให้เรื่องนี้ มาดังมาระบาดมาระแวงมากลัว ไม่เฉพาะในเมืองจีน แพร่ไปนอกประเทศไม่เฉพาะแต่เมืองไทยหลายประเทศ รัฐบาลไทยก็เลย นะตรวจเช็คอาการ สุภาพสตรีนักท่องเที่ยวตลอดถึงเรียกโชเฟอร์ตลอดถึงผู้ใกล้ชิด มา ตรวจ สุขภาพปรากฏว่าติดเชื้อไวรัส สุภาพสตรีท่านนั้นก็กักตัวจนกว่าจะหายหายแล้วก็ส่งกลับประเทศ แต่ ที่แท็กซี่ รับเชื้อต่อก็ไประบาดต่อ ทำให้รัฐบาลไทย ต้องตรวจเช็คอย่างเข้มข้น พบเชื้อครั้งแรก วันที่ สิบสาม เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ลามไปถึงหลายประเทศหลายอาชีพ เดือดร้อนถึง องค์การอนามัยโลก ถึงกับบัญญัติศัพท์โรคชนิดนี้ขึ้นมามาจากสี่ศัพท์ ก็คือภาษา ทางการสากลโควิด สิบเก้า ก็มาจากสี่ศัพท์ก็คือ ซี โอ ก็คือโคโรนา ซึ่งเป็นชื่อชื่อเชื้อ ที่ เมืองอู่ฮั่นเรียกว่าเชื้อโคโรนา แล้วก็ V โค แล้วก็ วี ไอ นะ วี ไอ ก็คือไวรัสนะไวรัสแปลว่าเชื้อ แล้วก็ตัว D นะตัว D ก็คือ disease แปลว่าโรค แล้วสิบเก้าก็ย่อมาจากคริสตศักราช สองพันสิบเก้า ที่จริงถ้าดูต้นตอก็น่าจะเป็นโควิดสิบแปด เพราะมันเริ่มที่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของพศ คือ สองพันสิบแปด แต่มาบัญญัติศัพท์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เลย ใช้คริสตศักราช สองพันสิบเก้า แล้วก็ติดเรื่อยมา จนถึง รัฐบาลถึงกับ ล็อกประเทศล็อกดาวน์พรกฉุกเฉินประกาศเคอร์ฟิว ดังที่เรารู้ดี หลายอาชีพ ก็ ตกงาน หลายอาชีพก็ต้องหยุดพัก และก็ที่น่าเสียดายเสียใจอย่างยิ่งก็คือหลายอาชีพก็ต้องหยุดถาวร แม้แต่วงดนตรีที่โด่งดัง รู้จักกันทั่วประเทศทั่วโลก ก็ยังต้อง ประกาศขายวงประกาศขายบ้านดังที่โยมทั้งหลายทราบดี แล้วมาไม่นาน มาถึงกลางกลางปีเกือบจะปลายปีหกสาม ปรากฏว่าประเทศไทยสามารถสกัดโรคนี้ และก็รัฐบาลชื่นชมประชาชนให้ความร่วมมือไม่ประมาทการ์ดไม่ตก ชาวโลกชื่นชมว่าประเทศไทยเป็นต้นแบบ ในการป้องกัน เพราะมีสถิติติดเชื้อน้อยและก็ตายน้อย ซึ่งเทียบกับต่างประเทศเนี่ย ตายมากตายเยอะตายรายวัน นี่คือ เหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ปีหนู เราก็ไปโทษหนูเอาหนูเป็นจำเลยฉี่หนูบ้าง สารพัดทั้งที่หนูไม่รู้เรื่อง พอประกาศยกเลิกพรกฉุกเฉินและให้ เปิดกิจการอะไรปกติ กาดตก แล้วก็ที่พลาดไปก็คือ มีนโยบายให้ต่างประเทศมาเที่ยวเรียกเปิดประเทศ ได้ไม่กี่วันไม่กี่คณะ ก็มี เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นรอบสอง แต่เราก็ยังเรียกโควิด สิบเก้า เหมือนเดิม ที่จริงต้องโควิด ยี่สิบ คือปีนี้ เรายังใช้ศัพท์เดิมขององค์การอนามัย โลก จากการเริ่มต้นเมื่อธันวา หกสอง รอบหนึ่ง แล้วก็มาเริ่มรอบสองอีกธันวา หกสาม นี่นี่น่าคิดอยู่มาชนเรียกว่ามาชนปี นะต้นปีปลายปีก็มาเกิดรอบสองแล้วก็บอกว่าอันตรายและก็เร็วกว่ารอบแรก นอกจากอันตรายกว่ารอบแรก น่าเป็นห่วงแทนพ่อแทนแม่ผู้ปกครอง ดูข่าวแล้วตกใจ นั่นก็คือไม่เฉพาะแต่โควิดที่อันตรายรอบสองเท่านั้น มันมีโรคที่อันตรายมาใหม่ เขาให้วลีว่ายาเสพติดเสพตาย ไม่ต้องถึงเสพนะแค่ดมนี่ก็ตาย คือยาเค แต่มันแพร่ระบาดในเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นในภาคกลาง กรุงเทพปทุมนครปฐมนนทบุรีประมาณนี้ ยาเสพติดเสพตาย มีชื่อตามกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบลอง และก็อยากจะตายด้วย ชื่อ สาม เค หนึ่ง เค นมผง สอง เค ทะเลทราย สาม เค ชูรส โดยตั้งชื่อตามลักษณะของยา ซึ่งผสมเองอะไรเอง ซึ่งไม่ผ่านอย.ไม่ผ่านอะไรทั้งสิ้น ห่วงทั้งโควิดห่วงทั้งยาเค ทางสุรินทร์เราทางกระทรวง รัฐบาลเรา ก็มีนโยบายครอบครัวสามหมอ ถ้าโยมสังเกตติดตามข่าวคราวบ้านเมือง ครอบครัวสามหมอ คือทุกครอบครัวทุกคนจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของสามหมอ หนึ่งหมอเวชศาสตร์ สองหมอสาธารณสุข สามหมออสม นะถ้าโยมสังเกตตามสามแยกสี่แยก นะเขาจะขึ้นป้าย นะนโยบายครอบครัวสามหมอ เพื่อรับผิดชอบต่อสังคมเพราะมันเป็น นะ สิ่งที่ รัฐบาลให้น้ำหนักและเราเองก็ต้องให้ความร่วมมือ นะเป็นอวัยวะที่สามสิบสาม ตามร่างกายเราปกติมีแค่สามสิบสอง ตอนนี้มีอวัยวะเพิ่มมาอีกหนึ่งก็คือ แมสนะหน้ากากอนามัย ไปไหนก็ต้องเอาไปด้วยติดตัวไปด้วยเหมือนกับส่วนหนึ่งของร่างกาย นี่คือเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว และต้องรู้ ต้องรับผิดชอบร่วมกันเพราะเป็นปัญหาสังคม ด้วยความห่วงใยที่พูดมานี้ไม่ใช่หมอแต่เป็นห่วง ไม่ใช่เป็นหมอแต่เป็นห่วงร่วมกัน นั่นก็คือ เหตุการณ์ที่ เราท่านทั้งหลายควรทราบและหลายท่านก็ทราบดี ก็เป็นการทบทวนเป็นการตอกย้ำ นะ ประเด็นแรก ประเด็นที่สองเวลาที่เหลือประมาณสิบนาที วันนี้ตั้งใจ นำหลักธรรมของชีวิตมาต่อยอด จากวันพระหรือครั้งที่แล้วโน้น ที่ เอามาฝากเตือนใจเป็นข้อคิดในส่วนของภาวนาใหม่ ให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้ พินิจพิจารณา เรื่องของชีวิตซึ่งมีนักปราชญ์ได้ให้คำนิยามแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรา ก็ ให้ความหมายของชีวิตไว้หลายสูตรหลายใน หนึ่งในนั้นเมื่อครั้งก่อน ก็ได้ให้นิยามว่า กิจฉัง มัจจานังชีวิตตัง ชีวิตนั้นมันฝืดเคือง ชีวิตนั้นมันยากมันลำบากมันไม่ได้ดั่งใจ มีโรค มีภัย ถูกโลกกระทำครอบงำมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญ มีคนนินทาเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต วันนี้ ได้หยิบยกนิยามชีวิต อีกนิยามหนึ่งก็คือ สาระชีวิต แปลว่าชีวิตที่มีสาระ ชีวิตที่เป็นแก่น ชีวิตที่เป็นประโยชน์ ชีวิตที่ควรคบหา ชีวิตที่ควรยกย่องสรรเสริญ คือชีวิต ที่เต็มไปด้วยคุณ เราใช้คำว่าคุณนำหน้าเนี่ย ถ้าวงการอาชีพก็หลายอาชีพ เช่นคุณครู คุณหมอ เป็นอาชีพที่มีเกียรติ สังคมจึงเอาคำว่าคุณนี้ ไปเรียกนำหน้า นอกนั้น ก็ส่วนใหญ่จะได้ยินเอาท่านนำหน้าบ้าง พี่นำหน้าบ้าง เช่นท่านรัฐมนตรี พี่ปลัดพี่นายกอบตอะไรประมาณนั้น คนเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่อาชีพ สาเหตุที่เอาคุณมานำหน้าก็แสดงว่าอาชีพนั้นเป็นอาชีพที่สำคัญบุคคลนั้นก็เป็นบุคคลที่มีแก่นสาร แก่นสารในหมวดสามติกนิบาตเนี่ย ได้ มี อธิบายขยายความไว้หลายใน แต่ที่ตรงกันที่ปราชญ์ทั้งหลาย มักจะหยิบยก มาเป็นหัวข้อ ในการให้คำนิยามว่าสาระธรรมสาระแก่นของชีวิต ก็ดูที่สามอย่าง คือดูที่คุณ คนไหนที่มีคุณสามคุณเนี่ยเขาเรียกว่าคนนั้น มีแก่น คนนั้นเนี่ย เป็นบุคคลที่มีสาระ หนึ่ง บุคคลที่สำนึกคุณ สอง บุคคลที่ตอบแทนคุณ และสามบุคคลที่ทำคุณ เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านใดถ้ามีคุณสามคุณนี้ ตำราบอกว่า ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีคุณประโยชน์ ควรคบควรยกย่อง อาตมาเองก็เลยเอามาสร้างเพื่อสะดวกในการอธิบายง่ายในการจดจำสาระชีวิต คือ ชีวิตสามสอ สอสามคุณ รวมกับหัวข้อเป็นสี่สอ สอสาระ ก็คือ มีสามสอสามคุณ สอแรก สำนึกคุณ สอสองสนองคุณ และสอสามสร้างคุณ ยังไม่อธิบาย แต่ในในตรงกันข้าม ตำราปราชญ์บอกว่า ถ้าอสาระชีวิต ก็คือไม่มีแก่นสาร ไม่มีสามอย่างสามคุณนี้ ท่านบอกว่า อย่าไปเสวนา นอกจากอย่าไปเสวนาแล้ว สมควรอย่างยิ่งที่จะ ตำหนิ ไร้ประโยชน์ ไร้แก่นสารก็คือหนึ่ง ในตรงกันข้ามคนที่เคยไม่เคยสำนึกสำนึกคุณใคร สองคนที่ไม่เคยสนองหรือตอบแทนคุณใคร และสาม คนที่ไม่เคยสร้างคุณทำคุณให้แก่ใคร โยมที่เป็นนัก ปฏิบัตินักฟังมานาน ก็อาจจะค้านตรงนี้เพราะเคยได้ยินแต่พระเทศน์อ่านเจอแต่ตำราบอกว่า รู้คุณกับตอบแทนคุณกตัญญูกับกตเวทีเครื่องหมายของคนดีแล้ววันนี้ทำไมมีข้อสามมาเพิ่ม รู้คุณตอบแทนคุณแล้วมาทำคุณ ท่านบอกว่าชีวิตสมบูรณ์มีสาระ ก็คือรู้คุณคนตอบแทนคุณคน อยู่แค่ตรงนี้ แต่มันอยู่ได้เฉพาะในปัจจุบัน ไม่ได้กล่าวถึงอนาคตหรือเลยตายไปอีก โยมจะสังเกตว่าที่เรานึกถึงใคร ปลื้มใคร เลียนแบบใคร ก็เรานึกถึงข้อที่สามซะส่วนใหญ่ ก็คือ คนที่ทำคุณ เพราะฉะนั้น ท่านจึงเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาให้มันสมบูรณ์ทั้งปัจจุบันทั้งอนาคต รู้คุณของพ่อแม่ยังไม่พอต้องตอบแทนคุณพ่อแม่ด้วย ยังไม่พอตัวเราเองต้องสร้างคุณให้กับอนุชนคนรอบข้างแก่คนอื่นด้วย เวลาแก่ชราไป เขาก็จะได้นึกถึงคุณเราทอดทิ้งเราไม่ได้ สุดท้ายตายไป เขาก็ไม่ทิ้งเรานึกถึงเรามาช่วยเรา ก็มาจากที่เรา ได้ทำคุณต่อเขา อาตมา ให้หลักหลายที่สั้นๆเอามาจาก เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปัจจุบันก็คือก็ ไม่ใช่ปัจจุบันก็คือท่านปอประยุตโต หลวงพ่อสมเด็จ เจ้าคุณประยุทธ์แต่เดิม ปัจจุบันก็คือสมเด็จ พระพุทธโฆษาจารย์ ท่านเขียนด้วย บรรยายด้วย ท่านบอกว่า ตอนเรายังไม่โต ตอนเราเป็นเด็ก ให้เราถามตัวเองได้ว่าเราได้อะไรจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์บ้าง แต่เมื่อเราโตแล้ว อย่าถามว่าเราได้อะไรจากพ่อแม่ อย่าถามว่าเราได้อะไรจากครูบาอาจารย์ โตแล้วให้ถามตัวเองบ่อยๆถามตัวเราเรื่อยๆถามให้มากว่า พ่อแม่ให้ชีวิต แล้วลูกคิดให้อะไรแก่ท่าน เขียนไว้จดไว้จะให้ดีก็เอาไปติดไว้ หน้าประตูเข้าออกบนหัวนอนเตือนสติย่อม เราก็จะได้สร้างชีวิตให้เป็นสาระทั้งสามอย่างจากวลีตรงนี้ พ่อแม่ให้ชีวิต แล้วลูกคิดให้อะไรแก่พ่อแม่บ้าง เมื่อวิเคราะห์เมื่ออ่านตรงนี้แล้วจะทำให้เรามีจิตคิดขึ้นมาหนึ่ง สำนึกคุณผู้มีคุณอย่างแน่นอน สอง เราต้องสนองคุณท่านอย่างแน่นอน สาม เราต้องเอาตัวเองไปสร้างคุณต่อคนอื่นไม่เฉพาะแต่ครอบครัวลูกหลานของตนเองอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น เรื่องของคุณเป็นเรื่องที่สำคัญ ทุกวงการทุกอาชีพ เขาจะต้อง คัดเข้า คัดคุณสมบัติ มีคุณนำหน้า คนที่ อยู่ในตำแหน่งไม่ได้ ก็ขาดคุณสมบัติ ข่าวล่าสุด เรียกเบี้ยยังชีพคืน โยมเจอบ้างไหม ตอนแรกไม่กี่กรณีกี่เคสเดี๋ยวนี้เนี่ย ข่าวล่าสุดดูตั้งหลายโคราชเยอะที่สุด อายุแปดสิบเก้าสิบแล้วเรียกคืนเป็นหมื่นเกือบแสน เทวดาที่ไหนจะเอามาชดใช้คืน แล้วมีอยู่รายหนึ่งคนใจดีผู้ใหญ่ใจดีชดใช้ ชดใช้คุณยาย เมื่อวาน นะ บอกว่าขอรับผิดชอบ ไม่ด้วยความผูกพันหรือด้วยอะไรเราไม่ได้ติดตาม แต่มันมีกรณีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น นะชดเรียกเบี้ยยังชีพ บอกไปซ้ำซ้อนบอกว่ามีเบี้ยบำนาญด้วยมีอะไร นี่ก็คืออยู่ในคุณเหมือนกัน นะคนที่จะรับได้ต้องมีคุณสมบัติอายุเท่านั้น นะอาชีพอย่างนี้อย่างนั้น แต่เผอิญว่า นะขาดคุณสมบัติ ก็เลยต้องเรียกคืน เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากข้อเตือนจิตเตือนใจ ญาติโยมทั้งหลาย อธิบายได้ไม่มากเพราะเวลาจำกัด แปดโมงพอดี ก็สรุปว่าวันนี้ สี่สอ สอสาระชีวิต มีสามสอสามคุณ สอสำนึกคุณ สอ สนองคุณ และสอ สร้างคุณ ถ้าใครมีสามคุณ เราก็จะได้รับยกย่องจากสังคม คุณสุภาพบุรุษ คุณสุภาพสตรี พร้อมทั้งสามคุณนี้แม้ตัวเราเองก็ตำหนิตัวเราไม่ได้ แม้คนอื่นก็ไม่สามารถตำหนิตัวเราได้เช่นเดียวกัน พระธรรมเทศนา ในสาระชีวิตกถา โดยสังเขปวันนี้ เหมาะสมกับธรรมสมควรแก่เวลา เทศนาปริโยสาเน ท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ รัตนตยานุภาเวนะขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยกล่าวคือขอพระพุทธจงหนุนนำพระธรรมจงหนุนส่งพระสงฆ์จงหนุนช่วย เอกเมนากตบุญเยนะขออำนาจบุญกุศลที่ญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่าน ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงณบัดนี้ ขอได้ประมวลรวมเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย เป็นอำนาจบุญเยฤทธิ์ คอย รักษาคอยคุ้มครองเป็น บุญเป็นกำแพงป้องกันเคราะห์ บุญคอยเป็นเกราะป้องกันตัว บุญคอยเป็นรั้วป้องกันภัย ให้ญาติโยม